สวัสดีครับพี่น้อง FC สุขุมสุขคนครับวันนี้กินข้าวกับพ่อครับอยู่หน้าอยู่เพื่อนครับอยู่เพื่อนอยู่เพื่อน กินข้าวกับพ่อใหญ่ทูนครับกินข้าวอยู่เพื่อนต้มปลาครับต้มปลา ต้มปลาแกงหน่อไม้ตำบักหุ่งครับ ตำบักหุ่งตำบักหุ่งโอ้ แซ่บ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  <laughs> เอาฝักปอกปอกอยู่บ้าน กินข้าวครับกินข้าวกินข้าว ฮะพี่น้องตำบักหุ่งครับ สดอร่อย ผู้ฝักปลาก็ฝากไปผู้หิวข้าวก็กินก่อนครับ ครับพี่น้อง หิวแห้งครับให้มันฟักไปก่อน ขนมขนม
หอมกับผมอยู่ ก็หอมมากๆแล้ว
ฝากรถมุนรถ โอ้พี่น้องสดหอนแซ่บครับ ฮ้อน อันไหนก็
ว่ามันหกทำไม
อะไร แปลอยู่
เนี่ยโอ้ย
น้ำของง่วนเนี่ย ไม่ทนบ่ ฮะ แอมอะ
ขึ้นไว้
ฮะ
กลัวคือ
แค่ห่างนั่งนะบ่ได้ปีบ่ ได้ ของในห่วยมือน่ะห่วย หกปีกเว้ยโอ้ย
แต่หน้าผมลง
ปีกไง
เร็วๆไม่คิด ตรงนี้
โอ้คมดีพี่น้องคมดี
ห่าง ห่างห้อง
แก้มาอยู่ตรงแม่แก้เบิ้ลล่ะ
เดี๋ยวบอกให้ห่างห้องกัน
อ่ะ
จ้ะ
มันฟักละเอียดพี่น้องครับ ฟักละเอียดของพ่อใหญ่ฟักครับ <laughs> ก้อยปลาพี่น้อง ก้อยปลาจุบหางงัว ของในประเทศครับ สดร้อนๆ ตำหูนี่แซ่บ ตำกินเอง ไหนมาพี่
เตาอีว่างบ่
ฮะ
แก้วหนึ่งห้องใหญ่
นั่งกำลัง หัวฝักปลาแม่ตำเกาขัวบักพริกไว้ สิก้อยปลาพี่น้องเอ้ย สองเฒ่าคนคุยกันเอง
เอานี่ก็เป็นแล้วเด้
ส่วนลูกก็กินหา
เอา
นั่นแหละความสุขมันเนาะที่วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาพี่น้องครับเป็นจังซี่ล่ะกินง่ายอยู่ง่ายครับ
เอามวยไปตั้งไว้
เฮ็ด ไว้ลาบไว้
เอามวยไปตั้งไว้
ตั้งไปเลย
มวยมันยังมีแต่ใดเนาะ
ไปแล้ว
ก็เลยตั้งไว้
เอาไปอย่างลืมบัง
ใช้มวย
เออ
ห่อข้าวต้ม ใช้เอามวย
เห็นเขา หามวยบ่เห็น
ใช้เอามวย ว้าย
เออ
มันมาไว้หรอวะ
หากันบัด
บ่หาเลย
ว้า
ปัญหาเลย บ่ได้ไปตั้งไว้ไอ้หน้าบ่หรือไปที่ตั้งของหมอ เออตั้งอยู่
ตื่นแต่เด็กหลาย
บ่เด้อคนบ่ทันตัวจัง
ฮะ
บ่ได้ข้างหมอเขาแล้ว
ตำอยู่บ่
อะไร ปานบ่แล้วแต่สูตรเจ้าแล้ว
เอามา
นี่นะครับ ฝักละเอียดคือเพิ่นฝักละเอียดครับพี่น้องครับ บ่ให้มีกลางเลย ฝักละเอียดละเอียดบ่ให้มีกลาง
ใช้น้ำนี่เลย
ไม่โห
นี่ข้างหลัง
ให้ยังไงเบิ่งวิธีการปรุงมันครับ อ๋อคือต้องตำก่อนบ่วันนี้ฟักแล้วมาตำบ่ นี่นะครับสูตรโบราณเพิ่นครับสูตรเพิ่นเฮ็ดนำกัน สองเฒ่าครับ ตำเพิ่น เอาให้แม่ตำมัน แกงหน่อไม้นี่พี่น้องนะครับแกงหน่อไม้
สด
เดี๋ยวเราหอมมา สบาย
หอมบัว เอาหัว
ตำเหนียวแบบ
หมดเนาะ
เพิ่นกินแล้วบ่นะ
โอ้ยเขาก็กินข้าวเช้าคนเดี๋ยวก็มา
อย่างนี้กล้วย โอ้ กล้วยครับ พี่น้องนี่คือกล้วย เดี๋ยวอีสานบ้านเฮาพี่น้องหากินสิครับ เปิดแนวอยู่น่ากินพี่น้อง อันจะบ่ได้กินน้ำเขามาเงื่อนกันแล้ว
กระจองดอก
ขัดมาบังย่านจะบ่ได้กินเจียมก็ขอกำน้ำไปหา ฝากพี่น้องครับที่อีสานบ้านเฮาครับเห็นได้ครับว่าที่ครัวอีสานบ้านเฮาก็จังซี่ล่ะ
คู่บ้านนอก
วิถีชีวิตคู่บ้านนอกรู้กันสิล่ะกินจังซี่เลยพี่น้อง กินลูกศิษย์กินลูกศิษย์ง่ายไปกินแล้วพอน้ำแมว ผมเดินมาเถอะ ย่านเดี๋ยวลูกบ่ได้กินเจียมไม่ให้อันนี้ก็ได้ ได้ปลา ได้ปลามากอะ มาเตรียมไป ลูกบ่ได้กินบ่อิ่ม เพราะกับแม่กินที่หลังลูกกินก่อนโอ้ <laughs> มันแม่นคนกินอิ่มแล้วครับ คนกินอิ่มแล้ว ให้เห็นบรรยากาศการเฮ็ดกับข้าวครับพี่น้องครับ เอาหยังบ้าง
กระจวงเลย
หืมกระจวง ไอ้กระจวงมั้ง เบิ้ง ให้พี่น้องเห็นเลยครับว่าเป็นแนวใด คุณแม่เป็นคนตำ
ลาบเหนียว
ฮะ ตำเหนียวครับลาบเหนียวตำเหนียว ฮะ เอาส่วนแม่ ใส่น้ำน้ำหมดนี่ นะครับใส่น้ำน้ำ สูตรเพิ่นครับ เอา เห็นนะครับคุณแม่ครับ คุณแม่ยังสาว70 พอได้70ปีบ่ปีนี้72เอา72มาครับพี่น้องครับกับข้าวกะนี่นะครับหลากหลาย ให้พี่น้องเห็นว่า นี่คือต้มหัวปลา
68 69
ต้มหัวปลาตำบักหุ่งแกงหน่อไม้กล้วย เอา
แปด
คนนั้นกระดัง
68
ว้าอาจารย์ดางก็มีอาใหม่อยู่ ฮะ อาจารย์ดางก็มีอาใหม่เลยเด้
เนี่ยเรางามไม่แบบ
ฮะ ได้ผู้งามบ่
โอ้ยงาม
บ่ ฮะ ได้ผู้งามบ่บาดนี่
งาม
โอ้ได้มีอย่างงามบ่ซั่น
ผมแดงจึ้ง
แต่งหลายวันไหนล่ะแต่งบัด
บ่ได้แต่งแล้ว
ฮะ คือว่าสิบวชนำเมียก่อนซั่น
บวชอยู่
ฮะ
สองวัน
ฝากได้หอยเด้อได้หอยได้หอย เจ้าสิเห็นผู้สองสิบวชนำเมียนั่น ผู้สองนี่บ้านข่อยมีแล้วผู้หนึงเนี่ย บวชนำเมียนี่
ได้พร้อม
ถึกใจเพิ่นแล้วเพิ่นนั่น เมียตายบวชนำเมียถึกใจเพิ่นแล้วเพิ่น
ได้เมียพร้อม
ฮะ
ผู้ใดบ่ได้
เอาเขา
เขาสิเอาอยู่บ่เขาสิเอาอยู่บ่ล่ะ
เอา
ฮะ
เอา
ค่าดองสิหลายบ่ได้ค่าดองบัด
บ่ได้ค่าดอง
ฮะ
บ่มี
บ้าก็ต้องมีเด้อเว้ย
นี่
ฮะ
ว่าจะแดงอยู่
ไปเตียงอยู่ เพิ่นก็สิได้ไปซั่นบาดนี่
บ่ได้ไป
บ่ได้ไปเอ้ายายใส่น้ำนำ นี่แหละพี่น้องลาบปลาครับเดี๋ยววิเรียบแล้วเดี๋ยวสิเป็นแนวใด
มาเอาหอมมาเลย
นี่เพิ่นพ่อใหญ่กำลังซอยหอม หอมแดง กำลังซอยหอมแดง
ให้ไปกูเจ้า
เนี่ยใบมะกรูดอันผมนี่
เอามา
ใบมะกรูดกำลังซอย ต้นหอมบ่ได้มานำไปเปียดเอา หอมเปียดดิ
เออไปเอามาลูกหอมเปีย
หอมเปียดนะนาง บ่ล่ะ
หอมเปียบ่อึด
นี่นะครับวิธีอีสาน เฮ็ดกับข้าวกับน้ำนี่ยายกำลังตำเหนียวครับตำเหนียว อยากจะแซ่บกับว่าน้ำกันครับพี่น้องครับกำลังตำเหนียวๆครับพี่น้องครับตำเหนียว
เหนียว
ตำเหนียวเลยมัน
ลาบเหนียวเลย
ลาบเหนียว ลาบเหนียวตำเหนียว น้ำสีบ่แม่เอาใกล้ ยายตำใส่เกลือน้ำไม่ไหวบ่
เดี๋ยวไปนะ
ยายตำเหนียวสุดตำเหนียว ซอยหอม อ่ะพี่น้องครับนี่แหละครับวิถีชีวิตอีสานบ้านเฮาครับเพราะยังว่ามีก็อยู่กับพ่อกับแม่ให้เพชรกับเขาวครับกินข้าวก่อนเพิ่นว่า ซีมครับเพิ่นอิ่มแล้วเพิ่นกินแล้วเพราะยังว่ามีเพิ่นกิน
พริกดิบเอา
สองเฒ่าเพิ่น
พริกดิบ
อยู่นำกัน พี่เดียบทุ่งไงนะแม่กัน พอมาทุ่งไงกัน ตำฮุงก็ตำฮุงอยู่ เอาพี่น้องครับฝากสุขุสุขคนครับ ครับบรรยากาศเฮ็ดกับข้าวครับ เฮ็ดกับข้าวสองเฒ่าครับสองเฒ่าเฮ็ดกับข้าวนำกัน นะครับพี่น้องครับ โอ้ ชายผู้เดียวครับพี่น้องครับ สองเฒ่าเฮ็ดกับข้าวลูกชายก็อยู่นี่ละพี่น้องครับเอา สำหรับคลิปนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้อง FC สุขุสุขคนครับเห็นสองเฒ่าเฮ็ดกับข้าวครับบรรยากาศเป็นสองเฒ่า เนาะพี่น้องเนาะนะครับ เอาสองเฒ่าเฮ็ดกับข้าวครับให้พ่อให้แม่ ถ่ายกับคลิปใบเพิ่นเบิ่ง สำหรับคลิปนี้ผมยังไม่มีกล่าวคำว่าสวัสดีและขอบคุณครับ สวัสดีครับ